สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะ ฮานอยกาชาดนะครับอ่ะดูป้ายหน่อย ฮานอยกาชาดของวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 นะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ ครับ เราก็มาเริ่มส่งกันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จดเอาเลยค่ะฮานอยกาชาด วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เด่นฮานอยกาชาด 1 กับ 2 นะครับ 1661 นะครับชุดเจาะนะ 1771 1881 1991 1001 อ่ะเก็บไปนะครับเก็บไปนะ อ่ะจดไปทันอยู่นะครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ มดมันมาจากไหนมันไต่ที่หัว มดแตกมาจากไหน